เผยภาพทีเซอร์รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไปของ Toyota คาดเปิดตัวปลายเดือนนี้ นับเวลาถอยหลังสู่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะมีการจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวปลายเดือนนี้ โดยก่อนที่จะถึงวันงานดังกล่าว เหล่าค่ายยานยนต์ฝั่งของญี่ปุ่นก็เริ่มทยอยเปิดไพ่ของตนเองออกมาอย่างต่อเนื่อง ทางนิสสันที่ได้เผยภาพต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต อย่างนิสสัน Hyper Urban Concept และนิสสัน Hyper Adventure Concept รวมไปถึงพี่ใหญ่อย่าง Toyota ที่ล่าสุดเผยภาพทีเซอร์รถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่น ที่คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนนี้เช่นเดียวกัน เริ่มจาก Toyota เอฟ ที สาม อี อ้างอิงตามข้อมูลรายงานของ Inside EV จากภาพแม้จะไม่ได้เผยรายละเอียดตัวรถมากนัก แต่ก็พอมองออกว่าโดยรวมตัวรถมาพร้อมสไตล์ crossover สี่ ประตู การออกแบบส่วนใหญ่ของภายนอกนั้นมาพร้อมกับเหลี่ยมคมที่ชัดเจน เช่นเดียวกันกับ Toyota bz4x ไฟท้ายเส้นตรงแนวยาวเชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง ติดตั้งจุดไฟเบรกดวงที่สาม ส่วนด้านรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม รวมไปถึงเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น คาดว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมปลายเดือนนี้ นอกจากนั้น Toyota ยังได้เผยภาพทีเซอร์สองภาพ ที่ดูเหมือนจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้ไฟฟ้า สอง ประตูออกมาด้วย จากภาพตัวรถมาพร้อมกับรหัส FTSE ซึ่งคาดว่ามาจาก Toyota Future Sport Electric ภาพรวมตัวรถนั้นมาพร้อมกับตัวถังสีส้มมีความพลิ้วไหวค่อนข้างมาก โลโก้สามห่วงของ Toyota นั้นถูกแทนที่ด้วยโลโก้ จี อาร์ หรือ Gazoo Racing ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของ Toyota ที่ทำหน้าที่กับส่วนรถแข่งและวิจัยรถยนต์สมรรถนะสูงโดยเฉพาะ สำหรับภาพที่สองนั้นเผยให้เห็นภาพภายในของรถเล็กน้อย ซึ่งประกอบไปด้วยหน้าจอแสดงผลการขับขี่ของรถที่อยู่ในระดับต่ำ พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบ yoke steering พร้อมกับโลโก้ Gazoo Racing ตรงกลาง ประกบข้างด้วยสองหน้าจอขนาดเล็กซ้ายขวา สำหรับรถสปอร์ตไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นคาดว่าจะมีความเชื่อมโยงกับข้อมูลเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีการเปิดเผยข้อมูลว่า Toyota กำลังมีการพัฒนาและทดสอบการใช้เกียร์ธรรมดาและระบบคลัตช์ในรถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงการให้เสียงจำลองเครื่องยนต์เหมือนกับรถยนต์น้ำมัน แม้ว่าจะไม่มีท่อไอเสียก็ตาม โดยโปรเจกต์ดังกล่าวนั้นจะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงระบบขับเคลื่อนแบบดั้งเดิม แม้ว่าตัวรถจะเป็นไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม จากข้อมูลดังกล่าวจึงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นจะถูกแสดงในรถยนต์ไฟฟ้า FTSE ในช่วงปลายเดือนนี้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดที่ Toyota ได้เปิดเผยออกมาทำให้เราคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่นนั้นจะยังคงเป็นรถต้นแบบเท่านั้น เนื่องจาก Toyota มีการวางแผนสำหรับการเปิดตัวแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ารวมไปถึงแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ตามรายงานที่ค่ายได้เปิดเผยออกมาล่าสุด ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าระหว่างการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าใหม่และแบตเตอรี่เจเนอเรชันถัดไป Toyota จะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนบ้าง เพื่อแข่งขันในตลาดรอ ในส่วนนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลการอัปเดตข่าวสารด้านยานยนต์ที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตในครั้งต่อไป กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ